ถ้าจะพูดถึงเรื่องเมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพัน อุดมด้วยโภคทรัพย์ ร่ำรวยทรัพย์ เด่นทางด้านแคล้วคลาดคุ้มภัย คงจะไม่กล่าวถึงพระรอดไม่ได้เลยนะคะ ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะคะจะมาพูดถึงความเป็นมาอานุภาพของพระรอด ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และหากท่านใดนะคะ สนใจบูชา สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเบอร์โทร และ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะคะ พระรอดนะคะ เป็นชื่อที่คนโบราณเชื่อกันว่าเรียกตามชื่อของพระฤาษีผู้ที่สร้างค่ะ นั่นก็คือพระฤาษีนารอดค่ะ บางก็ว่านะคะ พระรอดนะคะ เรียกตามนามของพุทธรูปศิลา องค์ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารวัดมหาวัน ที่ชาวบ้านเรียกว่าแม่พระรอด หรือพระรอดหลวงค่ะ ในตำนานนะคะ เชื่อว่าพระพุทธสิขีปฏิมาที่พระนางจามเทวี อัญเชิญมาจากกรุงละโวนะคะ พระนามนี้นะคะ เรียกกันมาก่อนที่จะพบพระรอดค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ที่พื้นผนังนะคะ จะมีกลุ่มใบโพธิ์คล้ายรัศมีค่ะ ปรากฏด้านข้างทั้งสองด้านค่ะ พระรอดนะคะมีการขุดพบครั้งแรกราวต้นรัชกาลที่ห้าค่ะ แต่ที่สืบทราบมาได้นะคะ จากการบันทึกไว้ของท่านอธิการทาเจ้าอาวาสวัดพระคงฤาษีในขณะนั้น และอาจารย์บุญธรรม วัดพระมหาธรรมหริภุญชัยค่ะ กล่าวว่าในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะคะ พระเจดีย์วัดมหาวันได้ชำรุดและพังลงบางส่วนค่ะ ในสมัยเจ้าหลวงเหมพินทุภัยจิตทางวัดได้มีการปฏิสังขรณ์องค์พระเจดีย์ขึ้นใหม่นะคะ ในครั้งนั้นค่ะได้พบพระรอดภายในกุเจดีย์จำนวนมากเลยค่ะ พระรอดนะคะมีลักษณะของผนังเป็นใบโพธิ์ขายพระศิลาในพระวิหารวัดมหาวันค่ะ ผู้ที่พบพระรอดในครั้งนั้นนะคะ คงเรียกตามนามของพระรอดหลวง และหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้นำพระรอดประมาณหนึ่งบาทพระนะคะนำบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์ตามเดิมค่ะ ลักษณะของพระรอดนะคะ องค์พระนะคะจะประทับนั่งขัดสมาธิเพชรค่ะ ปางมารวิชัย ประกอบด้วยพื้นผนังใบโพธิ์ทั้งสองด้านค่ะ มีศิลปะโดยรวมเป็นแบบธราวดีและศรีวิชัยค่ะ เป็นรูปแบบเฉพาะของสกุลช่วงสมัยหริภุญชัยค่ะ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะคะ ได้มีการแบ่งลักษณะของพระรอดได้ห้าพิมพ์ค่ะ คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์ต้อ และพิมพ์ตื้นค่ะ ส่วนทางด้านพุทธคุณและอานุภาพของพระรอดนะคะ มีความเชื่อกันว่าพระรอดมีความศักดิ์สิทธิ์หรือความขลังในด้านความแคล้วคลาด ปราศจากภัยอันตรายและความวิบัติต่างๆ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ได้ลาภผลและความคงกระพันชาตรีค่ะ โดยทางร้านวรันธรนะคะ ได้เปิดให้บูชาพระรอดรุ่นเมตตาคงกระพันรวยทรัพย์เป็นพระปั๊มมวลสารค่ะ โดยองค์พระนะคะจะบรรจุมวลสารมากถึง เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เป็นพระรุ่นที่เน้นมวลสารที่ดีที่สุดเลยค่ะ ส่วนบริเวณอกขององค์พระนะคะ จะบรรจุพระบรมธาตุรวมสันฐานให้อีกด้วยนะคะ และทางร้านวรันธรนะคะ ได้จัดเป็นชุดพระเบญจภาคี รุ่นพิธีมหาพุทธาภิเษกวัดเขาลังพัฒนา รุ่นนี้นะคะ เป็นชุดรวมพิเศษ ซึ่งประกอบไปด้วย พระสมเด็จสามชั้น พระรอด พระนางพญา พระซุ้มกอ พระรอดรุ่นเมตตาคงกระพัน รวยทรัพย์ได้ทำพุทธาภิเษกนะคะ ที่วัดเขาลังพัฒนา อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีค่ะ หากท่านใดนะคะ สนใจบูชาพระรอด รุ่นเมตตาคงกระพัน รวยทรัพย์ หรือสนใจบูชา ชุดพระเบญจภาคี รุ่นพิธีมหาพุทธาภิเษกวัดเขาลังพัฒนา ของทางร้านวรันธรนะคะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ทางเรานะคะได้ใส่ไว้ใต้คลิปให้แล้วนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทาง ไอ ดี ไลน์ และช่องทางที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือสนใจเยี่ยมชมบูชาวัตถุมงคลของขลังอื่นๆ ของทางร้านนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าชมเว็บไซต์ของทางร้านได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ